Riviera สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ อันนี้คือช่วง หน้าบ้านของเรา มีบันไดลงนะคะ ก็ บ้านก็คือจะติดแม่น้ำเลย หน้าบ้าน ไม่ไกลจากแม่น้ำนอนฟังเสียงน้ำ ได้เลยอะค่ะนะลูกค้า ถ้าเป็นห้อง River View ถ้าลูกค้าพักห้อง River View เนี่ยจะมองเห็นแม่น้ำได้เลย น้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้เขื่อนยังไม่เปิดทำการแล้วก็ยังไม่ได้ปล่อยน้ำเท่าไหร่ แต่น้ำก็สามารถเล่นได้ค่ะ กำลัง เล่นได้สบายๆเลย น้ำประมาณหัวเข่าค่ะ ก็ถ้ามาพักที่ Riviera นะคะ ก็สามารถ ลงเล่นน้ำหน้าบ้านได้เลย มีจักรยานให้ปั่นฟรี ไม่ต้องออกไปเที่ยวข้างนอกเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ข้างนอกก็ถือว่ายังไม่ปลอดภัยนะคะ มาพักผ่อนที่นี่ก็ลูกค้าก็เล่นน้ำหน้าบ้านหรือปั่นจักรยาน คือเรามีกิจกรรมให้ลูกค้าทำเยอะคือมาพักที่เราแล้วก็คือไม่ต้องออกไป เที่ยวข้างนอกค่ะ เพราะว่าน้ำตกบางทีก็ไม่มีน้ำนะคะ ช่วงนี้หน้าแล้ง เนี่ยค่ะ หน้าบ้านเลย อันนั้นจะเป็นเขาใหญ่นะคะ ตรงนั้นจะเป็นเขื่อน เปิดประตูพี่รัฐเลยลูก ค่ะนี่ค่ะ ลงไปแช่เท้า ลงไปเดินในน้ำได้เลยค่ะลูกค้าเดินเข้าไปตรงเกาะนั้นก็ได้นะคะ น้ำเป็นน้ำไหลค่ะ ใสสะอาด ตรงนี้เราก็ช่วงที่ไม่มีลูกค้าแล้วก็ปรับปรุง ทางเดินนะคะ ให้ลูกค้าได้ เห็นแต่สิ่งสวยงาม ก็ช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่ <laughs> ไม่มีลูกค้าแล้วก็ทำสวนค่ะลูกค้า ก็ต้องปรับเปลี่ยน วิธีการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตใหม่หมดเลย อันนี้จะเป็นห้อง River View นะคะ ที่สามารถมองเห็นแม่น้ำได้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในห้อง โปรโมชั่นช่วงนี้ก็ยังเป็นโปรโมชั่นพิเศษอยู่ค่ะ ก็ภายในเดือนนี้ก็จะมีหนึ่งห้อง ถ้าลูกค้ามาแค่สองท่านก็จะเป็นหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องรับแขกที่จะได้นะคะ แล้วก็ไม่มีท่านอื่นมาจอยด้วยนะคะ มีแค่ลูกค้าท่านเดียว เพราะว่าลูกค้าคิดว่าบ้านหลังใหญ่อยู่เปิดแค่ห้องเดียว อีก2ห้องจะ มีลูกค้าท่านอื่นจอยด้วยหรือเปล่า อันนี้เราจะเปิดให้ลูกค้าแค่กลุ่มเดียวนะคะ จะไม่มีการ ให้ท่านอื่นมาจอยด้วย เพื่อความเป็นส่วนตัวแล้วก็ private กับลูกค้า เดี๋ยวเราจะเปิดห้อง River View ให้ดูก่อน นี่ค่ะ ห้องรีวิวอย่างที่เราแจ้งไปว่าถ้าลูกค้านอนห้องนี้นะคะ ลูกค้าจะสามารถเปิดกระจกแล้วก็ดูวิวด้านนอกได้เลย อันนี้นะนั่งนี่ค่ะ ฟังเสียงน้ำตก เปิดอย่างนี้ได้เลย ถ้าลูกค้าไม่เปิดแอร์ ก็เป็น open ได้เลย เปิด นี่ค่ะ ก็มองตรงออกไปก็จะเป็นแม่น้ำเลย บันไดอยู่ หน้าบ้านได้เลยค่ะ ลูกค้าก็สามารถ take วิวแม่น้ำวิวภูเขาคือ มาที่นี่คุ้มค่ะ ได้ทั้งวิวภูเขาวิวแม่น้ำ เนี่ยค่ะ ก็ห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องนี้จะจากปกติราคา 2,500 บาทนะคะ ตอนนี้เราอยู่โปรโมชั่นอยู่ที่ 1,800 บาท รวมอาหารเช้าค่ะ ห้องต่อไป ห้องต่อไปเป็นห้อง2ห้อง2นี้เป็นห้อง Family นะคะ ห้องใหญ่ ก็3ห้องนอนเป็นห้องน้ำในตัวเหมือนกัน 4เตียงเนาะ คุณพ่อคุณแม่พาลูกมาพักนะคะ ก็ลูก2คนหรือลูก1คนก็นอนห้องนี้ได้เลยอยู่ที่ 2,800 บาท รวมอาหารเช้าเหมือนกันนะคะ ห้องน้ำในตัวเหมือนกันค่ะ ห้องนี้จะมีอ่างอาบน้ำ นะคะ ต่อไปจะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้อง3ห้อง3ก็เป็นห้อง2ท่านเหมือนกันค่ะ ห้องน้ำในตัว รวมอาหารเช้านะคะ อันนี้ห้องนี้จะราคาประหยัดหน่อยก็คืออยู่ที่ 1,400 บาท พักได้2ท่านค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าไม่ว่าลูกค้าจะเลือกห้องไหนนะคะ ลูกค้าก็จะได้ห้องรับแขก1ห้องนะคะ ก็คือห้องทานอาหารหน้าบ้านแต่หน้าบ้านเราก็จะมี โต๊ะไม้หินอ่อนให้ลูกค้านั่งทานข้าวหรือนั่งชมวิวเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหลังอื่น ก็ท่านที่พักอยู่บ้านนะคะ ก็มาชมบรรยากาศ ดีๆ เหมือน ดูไลฟ์สดของทางรีสอร์ทก็เหมือนได้มาเที่ยวเหมือนกันค่ะลูกค้า นี่ก็เป็น jogging track ได้ลูกค้าเดินชมวิว ฟังเสียงนกเสียงน้ำ ก็ได้ feel ไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็ทุกหลังก็จะห่างกันนะคะ จากที่แจ้งในทุกไลฟ์ เพื่อเผื่อบางท่านยังกังวลเรื่องความปลอดภัยหรือความสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ กลัวเชื้อโรคเนาะช่วงนี้ก็โควิด-19 กำลังระบาด นี่ค่ะ ก็ ทางเราก็จะมีห่วงยางให้ลูกค้าเล่นนะคะ มีเชือกมัด ลูกค้าไม่ลอยไปแน่นอน ติดแม่น้ำค่ะ น้ำใส แล้วก็ เป็นหินค่ะ ไม่ใช่ทราย แม่น้ำ อันนี้ก็จะเป็น บ้านA7 นะคะ ก็จะมี terrace ออกมาด้านหน้า มีโต๊ะทานข้าว 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเหมือนกันค่ะลูกค้า ห้อง River View ราคาเหมือนกันนะคะ ส่วนหลังนี้จะเป็น A8 ถ้าลูกค้าชอบบรรยากาศโล่งๆนะคะ ไม่มีต้นไม้บังหน้าบ้าน ก็ request เป็น A8 ได้ ก็คือโล่งเลย แต่ก็มี โต๊ะมินิออนเหมือนกัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเหมือนกันค่ะ ห้อง River View ก็ ห้อง River View ทุกห้อง แล้วก็บ้านทุกหลัง จะสามารถ มองเห็นแม่น้ำได้เลย ตอนคืนนอนเนี่ยค่ะ อากาศเย็นสบาย แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำเหมือนเป็นการ บำบัดคลายเครียดช่วงนี้เหมือนกันนะคะลูกค้า สามารถใช้เป็น วารีบำบัดได้ค่ะ นี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราก็ยัง มีขายนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งจองได้ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงกวน แยมมะม่วงนะคะแยมมะยงชิด แต่แยมมะยงชิดนี่จะเหลือปริมาณค่อนข้างน้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทัก inbox มาได้นะคะ เดี๋ยวมินจะตอบไปนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าบ้าน A10 ค่ะ มองเห็นภูเขาเลยค่ะลูกค้า คือวิวที่นี่หลักล้านจริงๆค่ะ ได้ทั้งแม่น้ำได้ทั้งภูเขา ได้ทั้งแม่ไม้ต้นไม้ อย่างลูกค้าช่วงนี้เบื่อเบื่อ อยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ อยู่บ้านนานๆ แล้วก็เบื่อก็มาพักที่ข้างนี้ก็มานี่ก็ มีความปลอดภัยค่ะ เข้ามาแล้วเราไกลจากตัวถนนใหญ่ด้วย แล้วก็บ้านแต่ละหลังห่างกันด้วย เราไม่ต้องห่วงเรื่องว่า social distancing เนี่ยว่าเราจะใกล้กับลูกค้าท่านอื่น นะคะ ให้ดูวิว นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถทัก inbox มาในเพจของ Riviera เลย หรือว่าจะติดต่อมาทางเบอร์โทร 088-485-4538 ไม่ว่าจะสอบถามเรื่อง ช่วงนี้ยังสามารถมาเที่ยวได้ไหม หรือสถานที่ท่องเที่ยวอย่างนี้ก็ยินดีให้คำตอบนะคะ ว่าสถานที่ท่องเที่ยวเราเนี่ย ตอนนี้มีที่ไหนเปิดมีที่ไหนปิดบ้างนะคะ ทางแอดมินก็จะตอบลูกค้าไปทันทีนะคะ มีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ